ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ จิตสำนึกในการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ เป็นความเข้าใจถึงสาเหตุนะคะ หรือว่าเหตุผลของการประหยัดนั่นเองนะคะ การร่วมมือกันเพื่อรักษาควบคุมดูแล แล้วก็หาวิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างให้เหมาะสมที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นไปตามความจำเป็นนะคะ รวมถึงการมีส่วนร่วมนะคะ ในการเข้าร่วมโครงการหรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัดนะคะ ตลอดจนการกระตุ้นและก็สนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัว ทุกคนในสังคมและประเทศชาติของเรา มีส่วนร่วมในการใช้พลังงานและทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ นี้เป็นตัวอย่างของพลังงานนะคะ พลังงานสะอาดนะคะ ก็คือพลังงานจากน้ำตกนะคะ สามารถนำมาสร้างกระแสไฟฟ้าได้นะคะ น้ำจากเขื่อนก็นำมาสร้างเป็นกระแสไฟฟ้าได้เช่นกันนะคะ และอันนี้ก็คือที่เรารู้จักกันเนาะ โซลาร์เซลล์นะคะ หรือว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์สามารถนำมาสร้างกระแสไฟฟ้าได้ ทั้ง 3 ตัวอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นพลังงานสะอาด พลังงานสะอาดก็คือเป็นพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ สาเหตุนะคะที่เราต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดนะคะ มีดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ มนุษย์มีจำนวนเพิ่มขึ้น ดังนั้นนะคะ ความต้องการในการใช้พลังงานและทรัพยากรเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ 2 นะคะ มนุษย์ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานและทรัพยากรที่มนุษย์ต้องใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงขึ้นไปตามภาวะเศรษฐกิจของโลกนะคะ อย่างเช่นราคาของน้ำมัน ราคาของน้ำประปา และราคาของไฟฟ้านั่นเองนะคะ 4 นะคะ การสร้างพลังงานและทรัพยากรทดแทนเนี่ยมันยังมีไม่ค่อยแพร่หลายนะคะ พลังงานทดแทนมีน้อยนะคะ ก็พวกอย่างเช่นนะคะ จะยกตัวอย่างก็เป็นพวกโซลาร์เซลล์นะคะ มีก็จริงแต่ว่าอุปกรณ์นะคะในการผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างเป็นยังไงคะ ราคาจะค่อนข้างแพงนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาดูดีกว่านะคะ การใช้ทรัพยากรและพลังงานนะคะ ในการทำงานอย่างประหยัดอย่างและคุ้มค่านะคะ พลังงานตัวแรกนะคะ ที่เราจะมาดูกันก็คือการใช้พลังงานน้ำนะคะ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนพืชสัตว์นะคะ ทุกอย่างนะคะต้องใช้น้ำในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะ เรามาดูการใช้น้ำอย่างประหยัดกันดีกว่านะคะ ว่าเรามีวิธีการอย่างไร 1เลยนะคะ ขณะล้างหน้าหรืออาบน้ำไม่ควรเปิดน้ำให้ไหลทิ้งตลอดเวลา ควรเปิดน้ำเวลาฟอกสบู่แล้วก็เมื่อแปรงฟันนะคะ เราก็ควรใช้ภาชนะนะคะนำมารองเอาไว้ไม่ใช่เปิดน้ำทิ้งอยู่ตลอดเวลานะคะ 2. การซักผ้าด้วยมือนะคะ ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลานะคะ พอน้ำเต็มกระมังแล้วเราก็ควรที่จะปิดน้ำเอาไว้นั่นเองนะคะ 3. น้ำที่เหลือจากการซักผ้าแล้วก็ถูผ้าถูบ้านนะคะ เราสามารถนำมาใช้รดน้ำต้นไม้ได้นะคะ 4. ขณะล้างผักหรือผลไม้ จานชามแล้วก็แก้วน้ำไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลานะคะ ก็คือหาเป็นอ่างหรือหาเป็นกะละมังนะคะ มาใช้ในการแช่ผักหรือผลไม้แบบนี้ก็จะประหยัดกว่านะคะ 5 นะคะ หากพบการรั่วไหลนะคะของน้ำตามท่อหรือตามก๊อกน้ำนะคะ ก็ให้เราบอกผู้ปกครองนะคะ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาซ่อมแซมทันทีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการประหยัดน้ำนะคะ ที่เราสามารถทำได้นั่นเองค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดมีวิธีการปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งาน เมื่อเราไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็ควรจะถอดปลั๊กออกด้วยนะคะ จะเป็นการที่ดีมากเลย 2. ไม่ควรเปิดตู้เย็นบ่อยๆ และห้ามนำของร้อนเข้าไปแช่ในตู้เย็นนะคะ การที่เรานำของร้อนเข้าไปแช่ในตู้เย็นเนี่ยจะทำให้ตู้เย็นทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะต้องใช้กระแสไฟฟ้าที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ 3. เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะคะ 4. ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อใช้งานแล้วยกเว้นตู้เย็น เพราะว่าตู้เย็นจะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ 5. รู้จักซ่อมบำรุงแล้วก็หมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ ถ้าพบว่ามันมีการชำรุดหรือว่าเสียหายก็ให้ซ่อมทันทีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการใช้กระดาษนะคะ การใช้กระดาษอย่างประหยัดมีวิธีดังต่อไปนี้นะคะ 1. กระดาษที่ใช้ไปเพียง1หน้านะคะ และกระดาษสมุดที่เหลือใช้ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะคะ เช่นการใช้ทดเลข หรือว่าเราจะทำเป็นเล่มนะคะ เย็บเป็นเล่มเป็นสมุดสามารถทำเป็นสมุดบันทึกเล็กๆน้อยๆของเราได้นะคะ ข้อที่2นะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่น การเช็ดกระจกเงา เช็ดหน้าต่าง หรือนำมาประดิษฐ์นะคะ เป็นของเล่นของใช้หรือของตกแต่งบ้านได้นะคะ 3. เศษกระดาษที่ไม่ใช้แล้วอย่าทิ้งลงถังขยะนะคะ ให้รวบรวมไปขายเพื่อแปรรูปเป็นกระดาษกลับมาใช้ได้อีกนั่นเองค่ะ 4 การใช้วัสดุและอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ มีแนวทางปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. ศึกษาคู่มือการใช้งานวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือก่อนใช้งานจริงนะคะ 2. ใช้งานวัสดุอุปกรณ์และก็เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานอย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อเกิดความปลอดภัยนะคะสำหรับตัวเรา 3. หมั่นตรวจสอบสภาพการใช้งานของวัสดุและอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ ถ้าหมดอายุก็ให้ทิ้งไปนะคะ ถ้าชำรุดก็ควรรีบซ่อมแซมเพื่อไม่ให้ชำรุดมากไปกว่าเดิมนั่นเองค่ะ 4. หมั่นดูแลรักษาอุปกรณ์และเครื่องมือเพื่อยืดอายุการใช้งาน โดยไม่ต้องซื้อใหม่เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรนะคะ ในการทำให้ประหยัดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านท้ายบทเรียนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างวิธีการใช้ทรัพยากรในการอย่างคุ้มค่าและก็ประหยัดนะคะ ให้นักเรียนเรียกมา1ทรัพยากรที่นักเรียนสนใจนะคะ แล้วจดลงในสมุดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ